สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกิ๊กนะคะ ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยระดับชั้นอนุบาล 2 หน้าที่ 28 นะคะคำสั่งคือ เขียนคำตามแบบให้ถูกต้องค่ะเด็กๆดูนะคะ อันนี้คือสระอะไรคะเด็กๆ อันนี้ก็คือสระอุนะคะ แต่ถ้ากอไก่กับสระอุ เราอ่านว่าอะไรคะเด็กๆเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะกออุกุค่ะเด็กๆกออุกุกออุกุกออุกุค่ะ ต่อไปถ้าเป็นดอเด็กล่ะคะดอเด็กกับสระอุอ่านว่าอะไรคะอ่านว่าดออุดุค่ะเด็กๆเอาเขียนตามด้วยนะคะดออุดุดออุดุดออุดุตัวต่อไปค่ะ ถ้าเป็นออ่างกับสระอุล่ะคะ เราอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามแล้วก็เขียนตามคุณครูด้วยนะคะออุอุออุอุออุอุค่ะ ต่อไปสระต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะ สังเกตดีๆ อันนี้สระอะไรคะเด็กๆ เหมือนกับขอไข่เลยที่เด็กๆเขียนนะคะสระนี้ก็คือสระอูค่ะ ถ้าเราเอารอเรือกับสระอู อ่านว่าอะไรคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รออูรู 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 ต่อไปถ้าเป็นดอเด็กล่ะคะเด็กๆ ดอเด็กกับสระอูอ่านว่าอะไรคะ ดออูดู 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 แต่ถ้าเป็นหอหีบล่ะคะเด็กๆ หอหีบกับสระอู เด็กๆดูนะคะ หอหีบกับสระอู อ่านว่าอะไรคะอ่านตามคุณครูนะคะ หออูหู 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 หออูหูสระต่อไปค่ะเด็กๆ สระสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสระนี้คือสระอะไรคะสระนี้คือสระเอะค่ะ เด็กๆดูนะคะ แต่ถ้าเราใส่กอไก่กับสระเอะอ่านว่าอะไรคะกอเอะเกะค่ะกอเอะเกะกอเอะเกะต่อไปถ้าเราใส่ทอทหารกับสระเอะล่ะคะจะอ่านว่าอะไรทอเอะเททอเอะเททอเอะเทแต่ถ้าเป็นฟอฟันล่ะคะฟอฟันกับสระเอะอ่านว่าอะไรคะพอเอะเพพอเอะเพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ